ก็จะเห็นได้ว่ามันเรียบขึ้นนะครับ ก็คราบสนิมออกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเราทำงานก็พยายามหยอดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไม่ให้เกิดความร้อนแล้วก็ ทำให้มันลื่นไหลนะครับ มันจะได้ไม่เป็นสักๆมากมายนะครับ ในกระบอกไฮดรอลิก อีกเรื่องที่ มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือเราขัดเสร็จแล้วจากการใช้น้ำนะครับ กระบอกไฮดรอลิก เราก็ควร ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ ชโลมไว้นะครับ กันสนิมนะครับ ทั้งตัวกระบอกเองแล้วก็ลูกสูบเองนะครับ สวัสดีครับทุกคน ดับเบิลยู เอ ดี ไอ วาย and Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบ แดกกันทุกงานช่าง คลิปนี้ก็มีเรื่องราวของ รถไถนะครับ อ่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นอุปกรณ์ของรถไถที่อยู่บริเวณด้านหลังรถนะครับ หรือว่าเป็นชุด control ไฮดรอลิก หางนั่นเอง อ่า นี่เราถอดจากตัวรถแล้วนะครับ เป็นของ รถคูโบต้า L หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เราได้มา ใหม่เป็นคันน้อยๆนะครับ สิบแปด แรงม้า เพลาเดียวนะครับ ก็เราได้มาแบบ สภาพอยู่ในกอหญ้านะครับ ก็คือไม่ได้ใช้งานมานานละ เราก็เริ่ม ทำการไล่ระบบ ไล่สายไฟ ไล่น้ำมันแล้วนะครับ รถก็ติดขึ้นมาแล้ว ไฟก็ เริ่มมีการทำงานของระบบไฟฟ้าละ ทีนี้มันก็จะเหลืออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็คือปั๊มไฮดรอลิกหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ตรงปั๊ม อ่า ปั๊มน้ำมัน น้ำมันเชื้อเพลิงเขานะครับ หรือว่าน้ำมันโซล่านะครับ เขาก็จะต่อออกมา มีเฟืองนะครับ ต่อมาบริเวณนี้ อ่า ก็ตั้งอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็มีรูเข้าด้านหนึ่งรูออกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะจะเหมือนกันนะครับ รถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็ อ่า เข้าอยู่ข้างบน บางรุ่นก็เข้าอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ตอนติดตั้งก็เช็คดูให้ดีนะครับ ว่าสายน้ำมันเนี่ยเป็นสายเข้าหรือสายออก ที่จะส่งมาบริเวณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ผิดพลาดนะครับ ก็นอกจากมีการติดตั้งที่ผิดพลาดนะครับ ระบบก็จะทำงานผิดปกตินะ ก็เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับ ตัวหางไฮดรอลิกเนี่ย มันยกไม่ขึ้นนะครับ มันมีลักษณะ หางตัวนี้นะครับ ฟรีได้เลยนะครับ ฟรีก็คือเหมือนกรณีที่ว่าลูกสูบมันค้างอยู่ และไม่มีการยืดระบบไฮดรอลิกไม่ทำงานนะครับ เราก็ไล่เช็คไปนะครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ มาเช็คนะครับ ทำไมเราต้องถอดมาเลย ก็เพราะว่าเราต้องการเอามาทำความสะอาดด้วย แล้วก็ดูกลไกเขาว่าเขาทำงาน อย่างไรนะครับ มีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ ซึ่งตอนถอดก็น็อตพวกนี้ ที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นน็อตยึด เบาะ น็อตยึด ตัวอุปกรณ์ ค้ำ ตัวกันโคลนนะครับก็ขาดหมดเลยครับน็อตขาดติดคา ก็ยังเหลือตัวเดียวนะครับที่ยังเอาออกไม่ได้นะครับ ก็ งานหนักเหมือนกันครับ พยายามเชื่อมแล้วเอาน็อตค่อยๆขันออกก็ได้ไปสองตัวเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้เราก็เลยมาเอามาที่ช็อปนะครับตัว ชุดหลัง ชุดไฮดรอลิกนะครับ เพื่อมาทำการรื้อเรา เช็คข้างในว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราถอดออกมา ก็คือ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าก็คือมันมีอาการว่าไอ้ชุดนี้มันฟรีอยู่ มันสามารถขึ้นลงได้นะครับ เราก็เลยมาถอดตัวนี้ชุดหน้านะครับ แล้วค่อยๆเคาะออกมา อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดหน้าก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับบริเวณนั้น ส่วนที่ผิดพลาดก็คือ ไอ้นี่ครับ ซึ่งจริงๆมันจะเป็นกระบอกสูบ ของระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็จะมีลูกสูบอยู่บริเวณนี้ ลูกสูบเขาอะค้างอยู่ข้างใน แล้วเราก็ใช้วิธี ใช้วิธี ใช้ไม้นะครับตอกตัวลูกสูบจากด้านในนะครับ คือตอกย้อนนะครับจริงๆเราจะจับวางหงายท้องแล้วเราก็ค่อยๆตอกเอาลูกสูบออกมา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มาออกมาลูกสูบนะครับเราตอกจากด้านนู้นนะครับ คือเราตอกจากด้านนู้นย้อนมา สิ่งที่มันออกมามันไม่ใช่ลูกสูบนะครับมันมาพร้อมปลอกนี้เลย เพราะว่าลูกสูบมันติดตายอยู่เลยสนิมขึ้นเต็มเลยนะครับ ลูกสูบเนี่ยมันจะมีโอริงกันน้ำมันอยู่ พอเราตอกลูกสูบไอ้ปลอกตัวนี้มันหลุดออกมาด้วยเลย อ่าคือปลอกตัวเนี้ย ปลอกกระบอกไฮดรอลิกเนี่ย อ่ามันหลุดออกมาด้วย ซึ่งขนาดก็โอเคเลยนะครับใหญ่ ใหญ่พอใช้ได้ขนาดเป็นรถไถรุ่นเล็กๆนะครับ อ่ามันหลุดออกมาแล้วเราก็ค่อยๆพยายามเอาลูกสูบออกมาให้ได้ พอเราเอาลูกสูบออกมา เราเช็คแล้วว่าโอลิงเนี่ย มันยังใช้งานได้ดีนะครับโอลิงยังเป่งอยู่ ถ้าเรามองจากด้านขอบนะครับ อ่าก็จะมีความนูนของโอลิงถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ ทำไมมัน ถึงไหลออกมาพร้อมลูกสูบ ก็คือกระบอกเนี่ยครับ อ่าสังเกตนะครับก็คือมันเป็นสนิม คือไม่ได้ใช้การนานแล้วก็อาจจะระบบไฮดรอลิกน้ำมันขาดมันก็เลยทำงานไม่ได้ก็เลยจอดทิ้งนะครับรถคันนี้ มันก็เลยเป็นสนิมตรงปลอกนะครับ แล้วก็เป็นลายเต็มไปหมดเลย การที่เป็นสนิมเนี่ยมันจะมีสนิม ขุมกับสนิมผิวนะครับ อันนี้ลงไปลักษณะเป็นสนิมขุมนะครับ สนิมขุมก็คือจะกินเนื้อเหล็ก มันจะทำให้เหล็กไม่เรียบนะครับ ส่วนสนิมผิว มันก็จะแค่เกาะๆเราเอากระดาษทรายลูบก็ออกนะครับ แต่กรณีนี้มัน อ่า มันเป็นสนิมขุมไปละ ก็คือมันกินเนื้อเหล็กไปละ อันนี้เราขัดไปบ้างแล้วนะครับ อ่า ก็คือถ้าขัดไม่สะอาด กระบอกไม่เรียบพอเนี่ย ตัวน้ำมันไฮดรอลิกมันก็จะรั่วได้นะครับ หางหลังก็อาจจะตกได้ กรณีที่เรายกหางหลังขึ้นนะครับ คาไว้มันก็จะค่อยหล่น เพราะว่าน้ำมันจะซึมออกไปได้นะครับ บริเวณที่มาเจอสนิมเนี่ย สนิมขุมตัวเนี้ย หรือว่าร่องของพื้นผิวเนี่ยไม่เรียบ มันก็จะซึมออกไป แล้วก็จะทำให้ตัวหางหล่นนะครับ ก็อันตรายนะครับ ถ้าหางหล่นเองแล้วมีอะไรอยู่ข้างล่าง ก็ สิ่งเนี้ยเราก็จะมาทำการแก้ไขนะครับ ในเรื่องของกระบอก อ่า แล้วก็ทำความสะอาดชุดนี้เพื่อจะพร้อมที่จะทำสีนะครับ ส่วนโอริงที่เราแกะออกมานะครับ มีโอริงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฮดรอลิก อ่า ตัวปั๊มเอง แล้วก็ฝาครอบต่างๆเนี่ย อย่างเนี้ย ถ้าเราเอามือลูบแล้วแบบไม่มีรอยนูนนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราต้องงัดเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ โอริงทั้งหลาย ส่วนตัวไหนที่มันจับแล้วนูนๆเราก็ยังเอาไว้ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของแท้มาจากญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพจะดีกว่าของบ้านเรานะ ส่วนบริเวณนี้เราก็แกะมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็มีโอริงสามตัว อ่า ก็คือเป็นน้ำน้ำมันไฮดรอลิกเข้าอย่างนี้ เขาจะวนมาเข้าบริเวณนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวเปิดปิดวาล์วด้วยนะครับเนี่ย อ่า มีมีเกลียวมีท่อ เหมือนเป็นตัวปรับแรงดันได้นะครับ ตัวนี้ แรงดันของไฮดรอลิกนะครับ อ่า ก็ตัวนี้เราก็ประกอบกลับเข้าไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็คือมีโอริงอยู่สามตัว มีลักษณะวาล์วน้ำเข้าน้ำออกนะครับ แล้วก็เข้าไปในเครื่องเพื่อไปเปิด ไปในตำแหน่ง ที่เป็น control valve นะครับ อ่า ก็คือ เขาจะกลับเข้ามาในนี้นะครับ มาที่ตัว control ที่อยู่ใต้ ใต้ฝานี้นะครับ อ่า ก็ระบบนี้เราไม่พูดถึงนะครับ ก็คือเราใช้การโยกของ ตัว control ด้านนอกนี้ครับ เขาก็ไปไปปรับกลไกด้านในนะครับ เปิดปิดวาล์วให้ไฮดรอลิกทำงาน ดันลูกสูบนะครับ เพื่อที่จะไปยกหางหลัง ก็เมื่อเราจับตัวนี้หงายขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ก็จะคล้ายๆรถไถคูโบต้ารุ่นใหม่ๆนะครับ เขาก็จะมีสากอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างในนะครับ ซึ่งการล็อก ของสากสมัยก่อน ก็ล็อกกันแบบนี้เลยครับ แข็งแรงเลย อ่า ก็ไปดันลูกสูบ ด้านในแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนคกนะคกกับสาก ก็ดันลูกสูบนะครับในการเปิดปิดวาล์วด้านนี้นะครับน้ำมันจะมาจากด้านนี้นะครับเขาก็จะดัน ลูกสูบมากด ตัว สาก อ่า ตัวเนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาก็เรียกกำปั้นนะครับตรงนี้แต่กำปั้นในรถเก่าๆมันก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับ ไม่เป็นกำปั้นนะครับก็เป็นตัว เป็นเหมือนเป็น ตัวรับ เนี่ยครับ ตัวแกนของหางหลังเนี่ยครับ มันก็แข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่ารถเป็นรถขนาดเล็ก จะไม่ใช่กำปั้นขนาดใหญ่นะครับ ก็นี่ก็เหลือๆนะครับเพราะว่าระบบไฮดรอลิกการทำงานเหมือนรถใหญ่เหมือนรถใหม่นะครับรุ่นใหม่ๆก็คือปั๊มน่าจะใช้ตัวเดียวกันเลย อ่าถ้าเป็นรุ่น L นะครับส่วนรุ่น M ก็อาจจะใหญ่โตมากกว่านี้เยอะแล้วครับเพราะว่าต้องการกำลังเยอะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแค่ วาล์วชุดเดียวนะครับ ยกขึ้นยกลงเฉยๆเราจะมาทำการปรับแต่งตัวกระบอกนะครับให้มีความเรียบกว่านี้นะครับ ก็เราอยู่ที่ช็อปเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ เยอะพอสมควรนะครับในเรื่องของ การทำงานหลากหลายช่างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราก็จะมาที่โต๊ะในช็อปนะครับ เราก็จะติดตั้งตัว กระบอกนี้เข้ากับนี้ ตัว ปากกาจับชิ้นงานงานไม้ของเรานะครับ แล้วเราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นติดกระตั้งกับตัวสว่าน นี่ ก็คือเป็นตัวขัดกระบอกสูบนะครับ ขัดกระบอกสูบรถยนต์ได้ มอเตอร์ไซค์ได้นะครับก็คือจะเป็นตัวน้อยๆหน่อย เรา ก็จะมาขัดด้านในนะครับโดยที่เราไม่ใช้กระดาษทรายรูปนะครับเราจะใช้ตัวนี้อ่าเป็นหินนะครับเหมือนหินลับมีดเลย อ่า ก็เป็นหินเหมือนหินลับมีดละเอียดนะครับ มันก็จะไม่ทำร้ายตัวกระบอกสูบนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำเลี้ยงไปด้วยนะครับ น้ำก็เตรียมน้ำมาเลยครับ น้ำเป็นน้ำสบู่นะครับหรือว่าน้ำผสมน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ ให้เกิดความรื่นไหลนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับตัว กระบอกไฮดรอลิก เข้ากับแท่นยึดแท่นจับนะครับเป็นปากกางานไม้นะครับก็จะจับชิ้นงานได้ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ใช้น้ำเลี้ยงนะครับ น้ำผสมน้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ติดตั้งกับสว่านแล้วเดี๋ยวเราก็ยัดเข้าไปในนี้ครับเขาจะเป็นสปริงอ้าออกนะครับ อาจจะมีกลไกสปริงอ้าออก ก็จะทำให้ เราขัดกระบอกได้นะครับวิธีการใช้คือเราใช้แล้วคือ ดึงขึ้นดึงลงเบาๆนะครับ อ่าก่อนใช้ก็จุ่มไปในน้ำ น้ำยาล้างจานเนี่ยครับ แล้วเราค่อยๆ ใส่เข้าไปนะครับก็พอดีวันนี้ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาครับ มันอยู่บ้านอีกหลังนึงครับ ก็ถ่ายทำยาก การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ อ่าจะเห็นว่าตัว ตัวขัดกระดาษทรายเนี่ยหรือว่าหินหินขัด ของเราก็คือติดตั้งแล้วก็ชิดกับกระบอกนะครับมันสามารถปรับ ความอ้าได้นะครับก็คือ ให้มันอ้าได้ โดยที่มีแรงกดไปที่กระบอก ของไฮดรอลิกนี่นะครับ หรือว่ากระบอกลูกสูบนะครับ ตอนเราขัดแล้วก็ใช้สว่านหมุนก็พยายามดึงขึ้นดึงลงนะครับ อ่ากระบอกมันจะได้สม่ำเสมอกันนะครับ ไม่มี ไม่มีความผิดพลาดในการทำงานนะครับ แต่นี่เราใช้มือนะครับมันก็มีการผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เราค่อยปั่นไปทีละนิดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มมีความ ขาวขึ้นนะครับแล้วก็มีความเรียบขึ้นนะครับตรงกระบอกนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องมือทั้งน้ำด้วย แล้วก็ทั้งไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็การยกขึ้นยกลงก็อย่าให้มันมันเยอะเกินนะครับขึ้นมาสักนิดขนาดนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องให้มันเลยขึ้นมาเยอะนะครับเดี๋ยวมันกลไกมันจะหลุดออกมาได้นะครับ อันตราย จะเห็นได้ว่ามันเรียบขึ้นนะครับแล้วก็คราบสนิมออกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเราทำงานก็พยายามหยอดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไม่ให้เกิดความร้อนแล้วก็ ทำให้มันลื่นไหลนะครับมันจะได้ไม่เป็นสักๆมากมายนะครับในกระบอกไฮดรอลิก เราขับไปสักพักก็ลองหยุดดูนะครับลองล้างกระบอกให้ ให้สะอาดแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามัน เส้นเนี่ยมันหมดไปหรือยังเอามือลูบดู ถ้ามันยังเป็นรูลึกๆก็ขัดต่อนะครับ อ่านี่ก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ก็ลองหมุนดูรอบๆนะครับ ก็จุดอื่นก็ถือว่าเรียบนะครับ ยกเว้นบริเวณนี้อ่าตรงนี้จะลึกตรงนี้จะลึกหน่อย ตรงนี้นะครับ จับมันก็รูดแล้วเป็นคลื่นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมันเน้นๆบริเวณนี้ด้วยนะครับ ถ้าจับดูมันก็จะเป็น คลื่นแล้วก็จะนูนๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเน้นๆเลยนะครับบริเวณนี้ ถ้าเราเห็นว่าเราลูบแล้ว บริเวณที่เป็นสนิมนะครับ ในกระบอกไฮดรอลิก มันไม่มี รอย อ่าเขาเรียกว่ามันไม่ไม่สวนกับมือนะครับ เราเกิดความเรียบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นกลางกระบอก ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่ตัว ตัวหาง อยู่ไม่สุดนะครับ ก็คืออยู่ตรงกลาง หรือว่าไม่สูงสุดไม่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ระมัดระวัง ในการใช้งานเอานะครับ ถ้ากรณีที่เราเอาออกไม่หมดนะครับ อ่า อย่างตำแหน่งนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ โอกาสที่มันจะรั่วก็น้อยลงมากแล้วครับ จากตอนแรกที่เป็นสนิม แล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับทำให้ตัวลูกสูบเนี่ยขึ้นลงแบบ ลำบากนะครับ มันก็ทำให้กินกำลังของปั๊มนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวก็รอประกอบนะครับ ในเรื่อง ของหางหลังนะครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ติดตามง่ายๆทางขวาล่างของช่องหรือทางด้านใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ดับเบิลยู เอ ดี วาย and Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบได้กันทุกงานช่าง สวัสดีครับ ก็ แรกอย่างสนิมเลยนะครับ แล้วก็ตะปุ่มตะป่ำไปหมด รถที่ไม่ได้ ใช้งานนานๆนะครับ ตัวนี้ก็คือจอดเป็นขยะเลยนะครับ ที่เราได้มา L หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็บูรณะครั้งใหญ่นะครับ เพื่อให้มีใช้กันไปนานๆ แล้วก็เอาไว้ให้เด็กเล่นด้วยนะครับ ก็อาจจะต่อเป็นรถบ้าน หรือว่าทำอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับ ทำงานได้หลายหลากหลายรูปแบบนะครับทำระบบไฮดรอลิกเขามีนะครับ อาจจะเอาไว้ตัดกิ่งมงกิ่งไม้ เสริมอุปกรณ์ปั๊มน้ำข้างหลังก็ได้นะครับ คันน้อยๆเข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ รถไถ ก็เงานะครับ สวยงาม มันไม่ได้สึกมากนะครับ ก็คือเอาแค่มันเรียบเฉยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องโอลิงจะหลวมนะครับ โอลิงยังไงก็แน่นนะครับ ยัดกันแทบไม่ลงเลยทีเดียว เรื่องที่ มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือเราขัดเสร็จแล้ว จากการใช้น้ำนะครับ กระบอกไฮดรอลิก เราก็ควร ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ ชโลมไว้นะครับ กันสนิมนะครับ ทั้งตัวกระบอกเองแล้วก็ลูกสูบเองนะครับ คือตามร่องแหวนเนี่ย เพราะว่าเราจะยังไม่ประกอบกันวันนี้นะครับ ก็รออะไรบางอย่าง เพื่อที่จะประกอบให้มันสมบูรณ์แบบและสามารถใช้งานได้เลยนะครับ